จอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวโต๊ะทำงานนะครับ Koncept เป็นโต๊ะคอมนะครับ ขนาดเมตร20 60นะครับ อันนี้มาใหม่เข้ามาแค่นะครับ สนใจมาตำได้เลยครับ สภาพนี้ 80-95% ครับสมัย ตัวนี้จะมีลิ้นชักมาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องเก็บของครับ มีกุญแจ ตัวนี้อยู่ตัวละ 1,700 บาทนะครับนี้วันที่8 มีนาคมนะครับ วันนี้ ลูกค้าได้มาก่อนได้ก่อนนะครับ ขนาดเมตร20คูณ60สภาพสวยๆกิ๊บๆครับตัวนี้ อยู่ตัวละ100 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับ บน Facebook หรือว่าจะเป็น 0810608512 นะครับ สามารถใช้เบอร์นี้เป็น ID Line ได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการเข้ามาดูเองที่ร้าน สามารถปักหมุดมาที่จอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองได้เช่นกันครับผม อันนี้ลูกค้าท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ